ตอบคำถามนะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่ถามกันเข้ามาว่า ทำไมผมถึงเลือกเข้ามาเป็นทหารทำไมถึงเลือกเข้ามาเป็นข้าราชการทหารนะทำไมถึงมาเป็น ทั้งที่บางทีบางครั้งบางคนอาจจะบอกว่า ทำงานข้างนอกอาจจะได้เงินเยอะกว่าเราจบมาจบปวสมาเราอาจจะไปทำงานข้างนอกได้เงินเยอะกว่า ผมก็อยากจะตอบในมุมมองของผมในฐานะความคิดของผมในตัวของผมนะว่าทำไมผมถึงเลือกช่องทางนี้ ผมก็จะตอบเลยว่า ในช่วงเมื่อตอนปี62เนี่ยผมก็ทำงานเป็นช่างนั่นแหละจบปวสผมก็ทำงานเป็นช่างเงินเดือนก็โอเคในระดับหนึ่งอยู่ได้ แต่ หลังจาก ช่วงนั้นเข้ามามันมีสถานการณ์โควิดใช่ไหมมันทำให้ผมรู้ว่า บางครั้งเนี่ยอาชีพที่เราทำอยู่อ่ะมันอาจจะไม่ได้มั่นคงเลยยิ่งเราเป็น ลูกจ้างอ่ะมันจะไม่ได้มั่นคงอะไรมากเลยเพราะว่าถ้าเกิดว่า ผู้จ้างเขาปิดตัวลงหรือบริษัทปิดตัวลงเนี่ยเราก็จะเป็นผู้ตกงานทันทีกลายเป็นผู้ตกงานทันทีนะแล้วก็เรื่องการรักษาพยาบาลต่างๆเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันแต่อย่างกลับกันอันนี้ผมพูดในแนวทางของผมนะ ผมเข้ามาเป็นใน10ผมเป็นข้าราชการเนี่ย โอกาสที่ เกิดสภาวะปัญหาต่างๆเนี่ยเราก็ยังสามารถยังดำเนินชีวิตต่อไปได้เพราะว่าเรามีความมั่นคงทางอาชีพมีความมั่นคงทางหน้าที่การงานถึงแม้เงินเดือนมันอาจจะไม่ได้เยอะมากอย่างที่ใครๆหลายๆคนบอกแต่มันก็ไม่ใช่ว่า มันจะไม่เยอะเลยยิ่งเราทำงานมากขึ้นเรื่อยๆ อนาคตยิ่งเราทำงานได้หลายปีหลายปีเงินเดือนมันก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะครับก็ฝากไว้ แรกๆมันอาจจะน้อยอาจจะไม่เยอะมากเท่าไหร่แต่ พอเราทำงานได้ นานขึ้นเนี่ยเงินมันก็จะเพิ่มมากขึ้นตามขั้นตามชั้น ขั้นเงินเดือนของมัน แล้วก็เรื่องที่สำคัญก็คือ สิทธิรักษาพยาบาลเนี่ยสิ่งนี้คือสิ่งสำคัญ ผมอยากจะบอกเลยว่าสำหรับคนที่ คิดว่าตัวเองทำงานหาเงินได้ตลอดใช่ตอนเราไม่ป่วยไม่เจ็บไม่ไข้ไม่มีโรคเนี่ยเราสามารถทำงานหาเงินได้แต่เมื่อไหร่ตราบใดที่เราเจ็บเราป่วยเราไข้ เราก็ยังไม่สามารถทำงานหาเงินได้แล้วการรักษาต่างๆ ก็ต้องเป็น ข้าราชการนะถึงจะโอเคถึงแม้ว่าเดี๋ยวนี้จะ มีสิทธิ เพิ่มเติมขึ้นมาต่างๆนะ แต่มันก็ไม่เท่ากับข้าราชการได้ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราบาดเจ็บเจ็บป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยทันทีเลย ไม่ต้องรอไม่ต้องอะไรก็คือเป็นปุ๊บก็ไปได้ทันที ก็ฝากไว้สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่กำลังคิดแล้วก็ไม่ได้จะบังคับหรือ แต่อย่างใดให้เข้ามาเป็นทหารให้เข้ามาเป็น ข้าราชการแต่แค่เป็นการแนะนำ เส้นทางชีวิตเพิ่มเติมนะสำหรับใครหลายๆคนที่กำลังเลือกอยู่ว่าจะไปทางไหนดีก็คือ จุดเปลี่ยนของชีวิตว่าใครจะไปทางไหนดีเมื่อก่อนผมก็ไม่ได้ชอบเข้ามาเป็นหรอกไม่ได้ชอบกฎระเบียบไม่ได้ชอบอะไรมาก แต่ด้วยสภาวะเศรษฐกิจ ผมเลยจำเป็นต้อง เปลี่ยนเส้นทางการดำเนินชีวิตเข้ามา แต่พอเราเข้ามาอยู่ในเส้นทางนี้แล้ว มันก็ทำให้เราทราบว่า มันก็ไม่ได้หนักหนาสาหัสไม่ได้เหนื่อยอย่างที่เราคิดนะ ไม่ได้หนักจนเกินไปเราทนได้คนอื่นทนได้ทำไมเราจะทนไม่ได้ทั้งที่เราก็มาพร้อมกันคนอื่นก็เป็นเหมือนกับเรา ก็ฝากไว้สำหรับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆท่านใดที่กำลัง หาช่องทาง เส้นทางชีวิต ก็ถ้าหากชอบคลิปนี้กันนะครับ ก็ฝากกดใจแล้วก็ช่วยกันกดติดตามผมไลฟ์สดทุกวันตอน 5 โมงเย็นนะไลฟ์สด PT ตามของขวัญนะเข้ามาสนับสนุนกันได้ครับ